สวัสดีครับ ติ๊กเจดรายงานครับมาแล้วนะครับเส้นทาง meeting ห้วยไร่เด่นชัย EP 1 นะครับผม
คอยว่าใครจะมาเรียกใช้
นี่ผ่านหมู่บ้านมาก่อนนะครับ ช่วงที่ผ่านหมู่บ้านเราก็จะขี่ช้าๆนะครับ
ก็คงต้อง ต่อไป
ลูกเด็กเล็กแดงเยอะนะฮะ
สัก
น่ารักมากเลยนะครับยืนโบกมืออยู่สองข้างทางนะครับ
มันก็แพงรถต้นคอ รายได้ก็ไม่จะพอกับรายใช้ ฟังเพลงก็มีแต่คนหลายใจ เมื่อไรจะสมหวังสักที
พอถึงทางฝุ่นเราก็เปิดกันเลยนะครับนี่นะครับชุดสุดท้ายนะครับ มาทีหลังก็ต้องเร่งนิดนึงนะครับ
ไม่ดี
ทาง ห้วยไร่นี่ขี่สบายนะครับเป็นทางเปิด
มีใคร
ช่วงนี้ก็ยังไม่รู้นะครับว่าข้างหน้าจะเป็นป่าเป็นดอยยังไง ขี่ไปเราก็จะเห็นทางเปิดยาวนานเลยนะครับผม หลายๆท่านชอบนะครับเส้นทางแบบนี้นะครับ ตามหลังสลาสินนะครับหรือว่าปาสินของเรานะครับดูแลผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ
รับจ้าง
นี่นะฮะ
นั่งข้างทาง
เทคแคร์นะครับผม
มองว่าไม่ดีส่งเธอไปทุกทางไปได้ทุกที่ยังไม่มีใครที่จะมาสนใจ ก็ไม่รอ ไม่รวย ไม่เหมือนใคร ใครหนอใครจะมาสนใจ ประตูหัวใจเปิดให้คนอย่างฉัน รวยจนก็คงไม่สำคัญแค่เธอรักฉันคนเดียวก็พอ เกิดเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้าง นั่งข้างทางคนก็มองว่าไม่ดีส่งเธอไปทุกทางไปได้ทุกที่ยังไม่มีใครที่จะมาสนใจ ก็ไม่รอ
จอดจุดแรกนะครับ มีรถเสียอยู่หนึ่งนาย คนที่คุณก็รู้ว่าใครนี่ฮะชุดทหารนี่ครับผม เจ้าของรถนะครับ น้องเอ็กในตำนานนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ผ่านรถช่างน้อยมานะครับ เสียอยู่ ตรงเนินพอดีนะครับกลางทางนะออกเดินทางกันต่อนะครับ ชิวๆนะครับเรื่อยๆสบายๆนะครับเราไม่รีบนะครับ เส้นมิทติ้งนะครับ
เกิดเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างนั่งข้างทางคนก็มองว่าไม่ดีส่งเธอไปทุกทางไปได้ทุ
ขี่ชิวๆไปเรื่อยๆนะครับถึงแม้จะเป็นทางเปิดนะครับเราก็มี รถช้าอยู่ข้างหน้านะครับ2นายนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เราไม่ใช่การแข่งขันนะครับค่อยๆไปนะครับ ดีแล้วนะครับขี่ช้าๆจะได้ไม่อันตรายนะครับ มายังมีไม้ไผ่อยู่ข้างทางอยู่นะครับ ว่าจะทิ่มนู่นทิ่มนี่นะครับ นี่ยืนโชว์ไป1ดอกนะครับ จัดไปนะครับ ผ่านไปหนึ่งทีมงานนะครับเสื้อสีฟ้านี่ไม่แน่ใจว่าห้วยไร่หรือเปล่านะครับทีมงานสตาฟนะครับ เราก็ผ่านแวะทักทายกันนะครับสนุกสนาน meeting เป็นการพบปะพูดคุยกันนะครับ เจออีกหนึ่งทีมงานนะครับน่าจะมาจาก เวียงพระรอเอนดูโรนะครับ ตอนทางเข้าเราก็ผ่านไปรอบหนึ่งนะครับ นี่ก็ให้เขาผ่านมาแล้วก็ผ่านเข้าอีกนะครับนี่เจอกันบ่อยนะครับสนุกสนานนะครับ <laughs> จำ XR ได้นะครับน่าจะ มาจากมือซอง นะครับ นี่ก็เป็น ทางลงเนินแล้วนะครับ ค่ะจุดนี้นะครับคือคนเฒ่าหิวข้าวนะครับตอนแรก จะจอดกินข้าวกันที่นี่แต่ลมไม่โกรกนะครับมีแต่น้ำลำห้วยนะครับ <coughs> เราก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยไป รับทานข้างหน้าดีกว่านะครับ เลาะห้วยไปนะครับ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นเนินที่ เขาตักหงายกันนะครับ ตามมาเจอทีมงานนะฮะ เขา คนเฒ่าเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับตามคนเฒ่าไป ดูแลทีมงานนะครับ ตรงไปนี่จะเป็นเนินที่ เนินมือตึงที่จะ วัดพลังกันนะครับติ๊กเจนไม่รู้นะถ้ารู้ก็จะไปขึ้นกับเขานี่ ตามคนเฒ่ามา คนเฒ่าพามาทางนี้เราก็มาทางนี้นะครับ ไม่รู้ทางนะครับผม ตามมากับหัวหน้าเอนะครับ จุดนี้คือโม่งขี้เหล้านะครับ เราจะปล่อยให้ผู้เฒ่าผู้แก่เดินทางไปดังไฟรอก่อนนะครับ อันนี้พี่บอยแก ไปขึ้นทางมือตึงนะครับ ไปก้นอยู่แถวนั้นนะหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ก็จิบวิสกี้
เธอ
รอนิดนึงนะครับแล้วก็เดินทางต่อนะครับ
ของคู่กันสุขสันต์สวรรค์ชู
พี่บอยมาแล้วก็ให้แกไปเลย
ความรักของเราเป็นสีชมพ
ก็ขี่ตามนะครับ ยังมีคีเปอร์อยู่นะครับ
ู
ตอนนี้ฝนยังไม่มานะครับ
เรา
ยังชิวๆนะครับสบายๆนะครับ
ชื่นชูอยู่ได้ไม่นาน รักก็รานเราพันสวรรค์ลม เธอเอ๋ยเวรกรรม ทำพี่ตรอมตรม กรรมทำพี่ตรอมตรม สวรรค์ลม
เส้นทางเปิดนะครับ
ถล่ม
หลายๆท่านน่าจะชอบ
เจอ
เส้นทางแบบนี้นะครับ
ยาวน้องสาวก็ลืม
ดูตั้งบิดนะครับ ติ๊กเจ็ดก็ ตาม หมู่มานะฮะ
รักเราจะไม่
เหมือนพี่ชายผมนะครับบิดเพลินนะครับ
ลม
คนบ้านเวียงทองนะครับบิดกัน2 คนกับ
ศิลปินผมยาว
เจ้าหมูนะครับ
มันเจ็บใจเจ็บใจเสียจริงๆมาทอดทิ้งกันเหลือแต่ตัวเปล่าเปล่า
บิดไม่รอกันเลยนะฮะ รู้ไป ทาง บิดเพลินนะครับ
มันปวดใจ
ไม่รู้จะไปรับทานอาหารกันที่ไหนนะครับ
ปวดใจเหลือจะกล่าว
นี่ก็จะเป็นจุดที่เราจะพักรับประทานอาหารกันแล้วนะครับ
ดิน
ก็ยังไม่เจอพี่ชายเลยนะครับ ละหมู่อีกแล้ว
เคยชมว่าพี่มาดแมน
นี่นะครับทางเปิดนะครับบิดมันนะครับ
พอเป็นแฟนก็ควงเป็นคู่ใจ
ไม่รอน้องเลยนะครับ พี่ชายคนบ้านเวียงทองนะครับ
นี้กลับมองพี่ไม่เอา
บิดกับเจ้าหมูนะครับ
มองแล้วพี่ไม่เอาแร
จุดนี้จะเป็นป่ากล้วยนะครับเราก็จะพักรับประทานอาหารกันนิดนึงนะครับติ๊กเจ็ดจบการรายงานใน
ใจ อยากได้เจอ ครั้งยังเคยร้องเพลงให้น้องฟัง
EP 1ครับผม สวัสดีครับ
บัดนี้กลับมองว่าพี่ไม่ดัง เมื่อละพี่ไม่ดัง ไม่อยากฟัง ไม่อยากได้ยิน เพียงเจอไอ้หนุ่มผมยาว น้องสาวก็